สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณ kru montree นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการวิธีคิดประโยคสัญลักษณ์ และพร้อมแสดงวิธีทำนะครับ เอาตัวอย่างที่ 1 ในปีพ.ศ. 2557 นักเรียนชั้นป.3 มี 789,717 คน นักเรียนชั้นป.4 มีมากกว่าชั้นป.3 10,748 คน พ.ศ. 2557 มีนักเรียนชั้นป.4 กี่คน ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มจากวิธีการคิดก่อนนะครับ ให้นักเรียนวาดแท่งขึ้นมาจำนวน 2 แท่ง ก่อนอื่นเราวาดแท่งป.3 ขึ้นมาก่อนนะครับ แท่งป.3 วาดขึ้นมา 789,717 คน แสดงว่าแท่งป.4 ต้องยาวมากกว่าแท่งป.3 จำนวน 10,748 คน เรานำมาเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ 789,717 คน บวกกับ 10,748 คน โจทย์ข้อนี้ถามว่ามีนักเรียนป.4 กี่คน โจทย์เขาให้มาก็คือ นักเรียนชั้นป.3 มี 789,717 คน แล้วก็โจทย์ก็ให้มาอีกบอกว่า นักเรียนชั้นป.4 มีมากกว่าป.3 จำนวน 10,748 คน นำมาบวกกันนะครับ นักเรียนชั้นป.4 มีทั้งหมดบวกกันได้ 800,465 คน สรุปได้ว่าป.4 มีนักเรียนทั้งหมด 800,465 คน ไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 นะครับ นักเรียนชั้นป.4 ในพ.ศ. 2556 มี 810,165 คน แต่ใน พ.ศ. 2557 มี 800,465 คน พ.ศ. 2557 นักเรียนชั้นป .4 เพิ่มขึ้นหรือลดลงจาก พ.ศ. 2556 มาดูวิธีคิดข้อนี้ก่อนนะครับ ให้เราเขียนแท่งขึ้นแท่งพุทธศักราช แท่งพ.ศ. 2556 ขึ้นมาจำนวน 810,165 คน แล้วก็แท่งพ.ศ. 2557 800,465 คน แสดงว่ามีส่วนต่างอยู่เท่าไหร่ ข้อนี้เรายังไม่ทราบนะครับ ข้อนี้เป็นวิธีการลบนะครับ เอาไปเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ 810,165 ลบ 800,465 ไปดูวิธีทำโจทย์ให้มาอย่างที่หนึ่งคือพ.ศ. 2556 มีนักเรียนป .4 810,165 คน พ.ศ. 2557 มีนักเรียนป .4 800,465 คน ลบกันได้ส่วนต่างคือ 9,700 คน แสดงว่ามีนักเรียนลดลงจากพ.ศ. 2556 จำนวน 9,700 คน สรุปได้ว่ามีนักเรียนลดลงนะครับ 9,700 คน ต่อไปนะครับคุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่ 1 เกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาท รวมกับรายได้จากการขายปศุสัตว์ทั้งหมดเป็น 323,000 บาทนะครับ เกษตรกรมีรายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าใด แสดงวิธีคิดนะครับ ให้เราวาดแท่งขึ้นมาจำนวน2แท่ง ก่อนอื่นเราก็วาดแท่งที่1ขึ้นมาก่อนนะครับ แท่งที่1ก็คือขายข้าวได้ 250,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแท่งที่2คือรายได้รวมทั้งหมด 323,000 บาทนะครับ แท่งที่2จะยาวกว่าแท่งที่1นะครับ ข้อนี้ โจทย์เขาถามหา รายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าใดนะครับ ข้อนี้จะเป็นวิธีการลบ เขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ 323,000 ลบกับ 250,000 วิธีทำนะครับ นำรายได้รวมทั้งหมด 323,000 บาทตั้งนะครับ ลบ ด้วย ขายข้าว ได้ 250,000 บาท แล้วเราก็จะ หาว่า รายได้การขายปศุสัตว์เท่าใดนะครับ ข้อนี้ สรุป ได้ว่าข้อนี้ขาย ปศุสัตว์ ได้ 73,000 บาทนะครับ ตอบ เกษตรกรมีรายได้จากการขายปศุสัตว์ 73,000 บาทนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้าที่ 40 ถึง 41 นะครับ ข้อที่เหลือ ก็จะเหลือข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 4 นะครับ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ